สวัสดีครับพิมพ์แก้วแฟมิลี่ครับวันนี้จะมามากินนูเทลล่าสตรอเบอรี่แล้วก็แอปเปิ้ลกันนะครับนี่ครับ เดี๋ยว อืมเออในนี้ส่วนผสมนะครับสองอย่างนะครับ แล้วก็นูเทลล่าครับไปรับชมกันเลยครับว่าว่าจะเป็นยังไงครับไปเลยครับ โอเคนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นี่ครับส่วนผสมเรียบร้อยนะครับนี่มีสตรอเบอรี่นะครับ กับแอปเปิ้ลกับนูเทลล่านะครับ นี่นี่ครับนูเทลล่าครับนูเทลล่าเดี๋ยวจิ้มให้ดูกันนะครับว่าจะอร่อยไหมครับ โอเคนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับนี่ครับเชิญเลยครับ อืม อร่อยมากครับ อร่อย อร่อยมากครับ อืม อร่อยมากคน อืม อืม อืมอร่อยอร่อย นี่ครับ ผลไม้สามารถจิ้มได้ทุกอย่าง อืม อร่อยไหมครับทุกคน อร่อยมากครับ
อะไรครับอันนั้น แอปอะไรครับ
แอปเปิ้ลครับ แอปเปิ้ล
แอปเปิลดิฟ ช็อกโกแลตนะครับ
แอปเปิ้ลดิฟช็อกโกแลตนะครับ อืม อร่อยมากครับทุกคน ถ้าคนอยากทำก็จบพ่อแม่ก็ได้ครับ อร่อยครับ แต่อาหารสุขภาพนะครับ ครับ อือหือ อร่อยมาก
รสชาติเป็นไงบ้างบอกเพื่อนหน่อย เปรี้ยวๆหวาน
รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆนะครับเปรี้ยวๆหวานๆ มันมาทบกันครับมันแบบต่อสู้กันครับ
ๆไม้ ไม้จิ้มอยู่แบบไม้จิ้ม
ออกมาครับ
เขาเรียกว่าอะไรครับอันนี้ แอปเปิล dip
แอปเปิล dip ช็อกโกแลตนะครับ
และนูเทลล่า
อืม
รสชาติเป็นไงแอปเปิลบอกเพื่อนหน่อย
มันหวานมันนูเทลล่านะครับ มันหวานมันนูเทลล่า โอ้มากครับทุกคน อร่อย เห็นแล้วอยากกินเลยใช่ไหมครับ
เพื่อนดูใกล้ๆหน่อยครับ เป็นยังไงครับ เวลาจิ้มไปแล้วเป็นยังไงครับ เพื่อนดูใกล้ๆหน่อยครับ
นี่ครับ นี่ครับ
โอ้โหครับ
อืมอร่อยครับ
ตากล้องหิวเลยนะครับเนี่ยครับตากล้องเห็นเห็นแล้วอยากเลยครับเหมือนกันครับ
อร่อยจริงครับ เปรี้ยวมากทุกคน เปรี้ยวมาก เปรี้ยวมากเปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมครับ หวานไหมครับ ผลไม้นะครับ
เพื่อชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ถ้าเพื่ออยากดูน้องกินอะไรครับ ก็คือกด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์นะครับ ฟิล์มมี Facebook ก็นะครับ พิมพ์แก้ว แฟมิลี่ นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ ไปเลยครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ